ก็อย่าดันนะอย่าดันสุดมือผม
โอ้โหไม่ใช่เล็กๆเลยครับ
ไอ้นี่หางมันมาอยู่นี่เลยเหรอ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
ตัวมันอยู่ข้างบนเลย
<laughs>
โอ้ยกว่านี้นี่เดี๋ยววัวมันอ่ะ
อยู่ข้างหน้าผม
โอ้โหกิโลอะ
รัดกับสายไฟอยู่
หลายสิบนะ
ติดที่เด็กดูนะ
นี่ก็หนักแน่เลยอ่ะ
ตรงนี้
เอานี่ออกมาอีกนี่
โอ้โหดูตัวเลย
เล็กเล็กเล็ก โบดันเล็กนี่ออกเลย
ปาดเหรอ
หิวออกมา หิวไป
จับไว้ให้เขางั้น
เดี๋ยวมันปัญหาเยอะปัญหา
หลบถอยมาเดี๋ยวเขาจะเอาออกแล้ว
เดี๋ยวมันตัวมันพันสายไฟอยู่
โอ้ยจับเก้าอี้ไว้ให้น้องมันสิ เธอนั่นแหละดันเก้าอี้ไว้ให้น้องมันใหญ่มากมันหนักไง
ลอยโว้ยมันมาบ้วงบ่ ปล่อยเลยอ่ะ
มันหนักมากดันดัน
ปล่อยบ้วงไว้
ดันเก้าอี้ไว้ให้น้องเขา
เนื้อคู่วาวาค่ะ
นี่อย่ามาหาเรื่องเดี๋ยวก็ต่างคนต่างวิ่งเหรอ
ปล่อยบ้วงนะ ปล่อยนะปล่อยนะ
ไปเลยไปเลย
โอเคปล่อยบ้วง
ทำภารกิจส่งเดชก็ตกใจนึกว่างูเหรอ
ลุงพงษ์เล่นอย่าง
นี่แหละครับ มันมากินเงินแล้วกัดเงินก็ไม่รู้เหรอกินเงินแล้วกดเงินก็ยังไม่รู้กัน นี่ครับ
เดี๋ยว
ลุงดันตู้ฝั่งนี้ออกไหมหน่อย
เรียบร้อย
โอ้โหนะครับ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
โอ้โหดูหัวกันนะครับเดี๋ยวให้กินวาวาสักทีครับวาวามานี่ครับวาวามา วาวามานี่ครับมาให้มัน
เนื้อคู่วาวาเอง
จุ๊บ เดี๋ยวมันจุ๊บสักทีครับ
เดี๋ยวผมปวดด้าม
โอ้โหนี่ครับ เอาเลยเอาแบงค์นี้เลขที่อะไรนะครับ119/42 ถึง 44นะครับเล่นได้เลยงวดนี้ใครอยากรวยใครอยากจนว่าไป
จับไปเลยแต่ผมต่างกันเลยดาว
นี่ครับนี่ครับนี่ครับดูชัดๆนะครับดูชัดๆนะครับดูลายนะครับโอ้โหน้องนี่สุดยอดมากครับ
มาเข้ากันไหมกันไหม
เนื้อคู่ใครคะลุง
หาเนื้อคู่วาวาแล้วครับวาวาบอกแต่ขอจุ๊บสักหนึ่งที โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับธนาคารกรุงเทพเรา
ถุงพอไหมเนี่ย
นี่
ถุงพอไหม
โอ้โห สุดยอดมากนะครับน้องบอกว่ามันรัดเหลือเกินเลยนี่ โอ้โห
ไอ้ช่วยพี่บอยด้วยอย่ามัดมือ
ธนาคารกรุงเทพนะครับมันมาช่วยกดเงินครับเพราะเงินมันไม่มีใครกดเลยครับนี่
ถือถุง
คงจะไม่มาฝากหรอกนอกจากมากดนะครับต้องขอบคุณน้องๆมากๆที่โอ้โหสุดยอดนะครับดูครับ
เอามือ
ไลฟ์สดนะครับ
เดี๋ยว